รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผู้บริหารราชมงคลพระนครเข้าร่วมหารือและแลกเปลี่ยนมุมมองการสร้างระบบนิเวศ Ecosystem สำหรับการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยสู่ภาคเอกชน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นำโดยนางสุรางคณา วายุภาพ กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมด้วยดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญ์ บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารวิจัยและพัฒนานวัตกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เข้าร่วมหารือและแลกเปลี่ยนมุมมองการสร้างระบบนิเวศ สำหรับการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยสู่ภาคเอกชน กับผู้บริหารและบุคลากร ฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรม สำนัก เค เอ็กซ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยมีคุณวรรณภพ กล่อมเกลี้ยง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสำนัก เค เอ็กซ์ ให้การต้อนรับและร่วมหารือ แลกเปลี่ยนมุมมอง และแนวคิดการดำเนินการภายในการสร้างระบบนิเวศและความเป็นไปได้ของการนำกระบวนการต่างๆ ไปปรับใช้กับราชมงคลพระนคร ณ ห้องประชุม เอ็กซ์ เทรน ชั้น สิบเจ็ด อาคาร เค เอ็กซ์ มจธ.นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน